กราบสวัสดีและสบายดีทุกคนเด้อ มื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งอันชีวิตการเป็นอยู่เนาะ ของบ่าวโต้แชนแนล ตอนนี้อยู่ไฮ่อยู่นา แล้วก็บ่ได้ไปทางใด เพราะว่าช่วงโควิด-19 ก็ถือโอกาสสิมาถ่ายรีวิวรถเนาะ เป็นรถอันซื้อมาแต่บ่ทันได้ถ่ายรีวิวให้ทุกคนเบิ่งเลย เป็นรถอันกระบะวีโก้เนาะ อันตอนนี้อยู่นาเนาะท่านผู้ชม อันเกี่ยวข้าวกะเฮากะแล้ว ข้าวกะบ่ทันได้เมือ ยังอยู่เถียง เต็มอยู่ตารางเถียงเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อ แดดแฮงๆ ตอนนี้ นี่เนาะ เป็นข้าว ข้าวปั้นแล้วเลย ข้าวเปลือก นี่ก็เป็นอันทุ่งนา เถียงนา นี่เด้อ ผู้ใดอยากมาเที่ยว บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา เลี้ยงงัวอยู่นาเนาะ นี่ก็รอบๆ เถียง มีรถไถ รถไถกะเพ คานหัก รถไถก็ได้ สิแปลงอยู่ ไปซื้ออะไหล่ก็บ่มีเนาะครับ ปิดโควิด โอเค เดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะ อันรถข้อยซื้อมา เป็นรถอันวีโก้แชมป์เนาะ นี่เด้อ โตโยต้าวีโก้แชมป์ ไปหาเงินอยู่ไทยเนาะ เพื่อสิได้รถคันนี้มา หาเงินอยู่ไทยทั้งหมด ตั้งแต่อายุน้อยๆ พู้นแหละ 7-8 ปีแล้วเนาะ หาเงินมาเพื่อสิได้รถเลย ซื้อหลายอย่างเนาะ มีซื้อที่ดินสิปลูกเฮือนนำ แล้วก็ซื้อไฮ่ซื้อนาพร้อมเนาะ นี่เด้อรถ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใกล้ๆ เนาะ โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นสี รถสิเป็นสีขาวเนาะ สีขาวแบบขาวอันนั้นเลย มีซื้อสติกเกอร์มาติด สติกเกอร์แต่งเนาะ ซื้อมาใส่ อันนี้ซื้อมาใส่เอง อันนี้ก็จะเป็นไปซื้อน้ำมาเมื่อวานนี่ บ่ทันได้เอาลง มันหลาย ยกบ่ไหว เอาขึ้นเอาลงก็เลยปะไว้อยู่ในถังรถเลย เดี๋ยวมาเบิ่งภายในรถเนาะ ภายในก็จะบ่มีหยังหลายเนาะ มีอันหมอนไว้หมุนนอนเวลาอยากนอน อันนี้ก็สิเป็นฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับ รถจะเป็นรถอันเกียร์ออโต้เนาะ ขับง่าย จั่งบ่เมื่อยนะ เวลารถติดรถหยังบ่ต้องเหยียบคลัตช์บ่อยๆ แดดแรงๆ เด้อ มีเลี้ยงเป็ดอยู่นาพร้อม นี่ก็กองเฟือง ปั่นข้าวมื้อซืนนี่ มื้อวานนี่ ได้ข้าวก็บ่หลายเนาะ ฝนตกฮำหมากมันก็ลีบ ข้าวก็ได้ ข้าวก็บ่งาม เป็นรอบๆ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเด้อ อยู่พุ้นก็สิเป็นอันฝาย หรือว่าเป็นหนองปลา ทางพุ้นก็สิเป็นอันนาข่อยนะที่ซื้อเอาไว้ นี่เป็นนาของอีแม่เนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันอยู่ไฮ่อยู่นาคืออยู่ได้เขาว่า เพราะว่ามีแผงโซลาร์เซลล์เนาะ แผงโซลาร์เซลล์อยู่ทางข้างเถียง แล้วก็มีอันน้ำบาดาลใส่ไดเรียบร้อย เป็นแผงโซลาร์เซลล์เนาะทางนั้นเด้อ นี่เป็นข้างเถียง ต้นหมากหุ่งก็มีอยู่ติดกับเถียงเลย ผู้ใดอยากกินตำหมากหุ่งเนาะ มานาสิตำให้กิน อันนี้ก็สิเป็นลูกสาวเนาะ อันนี้เสื้อก็บ่ใส่ ตากแดดอีก ก็ประมาณนี้เนาะ รอบๆ เถียงเฮา โอเคเนาะทุกคน อันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ไผเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอันบ่าวโต้แชนแนลแหน่เด้อ ขอขอบอกขอบใจเด้อ ขอตัวอันลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย